อ่ามื้อนี้อยู่สวนอเร็งญาครับ มีเมนูพิเศษจากพี่ณเดชน์ปลาข่อใหญ่ กำลังขอดเกล็ด จากซาบ่ครับเนี่ย
ครับ
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ติดจันติดจัน
ติดจันเด้อ
ครับ
ปลาติดจัน มันสิแซ่บตรงมันติดจันนี่ล่ะ
แซ่บติดกันไฮไลท์มัน
ไฮไลท์มัน ตัวนี้บ่แม่นโลพุ่นบ่ครับเนี่ย
บ่ถึงครับบ่ถึง
เกือบโลแล้วตัวนี้ เนาะ สองตัวครับต้มปลาข่อใหญ่มื้อนี้เมนูต้มบ่พี่เด็ด
ต้มครับ ใส่ยอดผักติ้ว
ใส่ยอดผักติ้ว
โอ
โอ้
้
ไข่มดแดง
น่าสิแซ่บน่าสิแซ่บไข่มดแดงนำเด้
โอ้ ใส่ไข่มดแดง
อืมอืม เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันครับ
หาได้บ่ล่ะไข่มดแดง
เดี๋ยวจะไปเบิ่ง แง่ไข่มดแดงพุ่นละแง่เอง อืมผักติ้วก็หาอยู่แถวสวนเนี่ยครับนี่นี่ผักติ้วนี่ นี่ สวนอะไรย่าเนี่ยบ่อึดแต่แนวกิน ผักติ้ว อืม นี่เตาเฮาสิต้มกับบ่มันเตาแก๊สเด้อครับเนี่ย
หม้อ
นี่ต้อง
เศษ
ต้องพิเศษเตาจากถ่าน
พิเศษครับพิเศษ ครับ
โดยเจ้าของสวนอเร็งญาเนี่ยครับ
ครับ
ใช่
ต้องมี
พี่เล็กครับ
หม้อก็ต้อง
รสชาติ
อืม
รุ่นนี้นะคะคือหม้ออีหยังเกาะ
ต้องมี feeling
เออ
หรือจะเอาหม้อรุ่นนั้น
ต้องสีดำๆต้อง
ต้องสีดำ
เออ
สีดำ
โอเค
ต้องดำๆได้จังสิแซ่บ
หม้อต้องดำแต่ว่าฝาเอานี่นะคะโอ
เออ
ครับ
เออ
เค
อืม
ไม่ดำไม่อร่อย
แม่นแม่นแม่นต้องมีสตอรี่ตัวจังสิแซ่บ
ครับ ต้องมีเอ่อ กลิ่นของชายทุ่ง
ชายทุ่งอืมเพราะเฮาอยู่สวน
อยู่สวนเราจะไปใช้
เตาไฟฟ้าไม่ใช่
หม้อไฟได้ยังไง
บ่ได้ไฟฟ้าบ่ได้ครับ
ต้องได้กลิ่น
เดี๋ยวมาเบิ่ง เจ้าของสวนอเร็งญาเพิ่นสิเก็บผักติ้วครับ ต้มใส่ปลาข่อมื้อนี้
ซื้อที่ไหนนี่
อ๋อบ้านฝางบ้านฝางก็บ้านทำให้ครับ
ตลาดไหนนี่ นู่นน่ะตลาดคำไทยนู่นน่ะ
ยอด
อืม
บ้านฝางบ่มีบ้านรอเบิ่งแล้ว
ยอดนะครับ
มันเลยไปจักหน่อยเนาะพี่เล็ก
ครับมัน
คันก่อนหน้านี้สิได้ดอกเลยแม่นบ่
เอ้ยได้ดอกด้วย
อืม
อันนี้ก็จะได้แต่ยอด
ช่วงเดือนมีนานี่เนาะ
ครับ
มันก็สิได้เต็ดใบอ่อน
อ่อนก็เปรี้ยวเหมือนกัน
อืม พี่แล้วทั้งพี่พี่พี่
ครับ
เก็บผักติ้วต้มใส่ปลาข่อใหญ่
ครับ
อยู่บ้านนาลอยอายุสวนอเร็งญาครับ ปกติผักติ้วต้นนี้ก็ยามออกดอกนี่ขาวเต็มต้นเลยนะ
จานผ่าน
จานพานเลยเป็นซากุระเลย
เอาน้ำนี่บ่พี่
ซุปก็แซ่บเด้อพี่เล็ก
สุก แม่นอยู่ครับ
เคยกินบ่เคยกินบ่
กินครับ
เออซุป
ซุปผักติ้ว
ซุปผักติ้ว ต้มดีๆแล้วก็ซุปใส่ปลาทูใส่หยังโอ้ยแซ่บ
ต้องใส่นั่นใช่ไหม แต่ว่ามันต้องมีตะกร้าสวยๆจานสวยงาม
อ๋อ
อดีตไปใช่เก็บเลย เอาเอาเอา
ไม่ไม่
ไปใช่เก็บเลยตักใส่
พิถีพิถัน
นี่ก็คือปลาคอที่ขอดเกล็ดเรียบร้อยแล้วครับ
วางนี่เลยค่ะ
เดี๋ยวก็สิซับเป็นชิ้นๆแล้วก็สิไปต้ม ปลาคอถือจัน
ไปนั่นก่อน
พี่เดชเพิ่นบอก
อ๋อไม่งั้นนี่เอาขันตรงนี้ก็ได้
ทานเฮาสิต้มปลาก็ติดแล้วเรียบร้อยครับ โอ้ ทานกาขนาดเลย
ฮะ
เอา พี่เดชก็สิซับแล้วปะเนี่ย
อุ้ย
โอ้โห
แลนแลน
ตอนจังได๋ก็ได้ให้มันแซ่บครับ
แล้วเราไปเก็บอันพักติวทั้งหาบอกพี่เดชว่าอันพี่คม
อืม ฮะ
พุ่นพี่เล็กแล้ว
เอายังยังบ่พอติฟักติวเพิ่นคือจังได้หลายเติบอยู่เมื่อกี้
จังว่ามันมีอันทั้งหนา
ติเอาปลาแม่ไข่ตัวน่ะ
แต่บ่มีผักติ้วก็เลยซื้อบักเขือเทศมาหา
แม่นบ่
แม่น
ต้มใส่บักเขือเทศ
แม่นโอ้ปลาติดจันปลาแม่ไข่
บะขาม
จะแซ่บแต่เนี่ย อืมคุณ ปลาแม่ไข่ นะมาทางนี้ก็ ตั้งหม้อเติมน้ำ ต้มปลาข้อใหญ่ มาเลยเอาเอาเลยเอาเอา
เบิดเบิดแล้วนะพี่
เอาเลยมาเลยพอกระเทศละอ่าเอาเลยเค
เบิดอึ๊บ แซ่บอยู่น้ำ
แซ่บอยู่น้ำนี่ละ อ๋อ
ดีเด้อ
ฟังทางนี้เตรียมยังครับป้าน้อย
บางนี่ก็เตรียมเครื่องหอมเครื่อง
เครื่อง
นี่ล่ะ
สำหรับต้มปลา
แม่นค่ะ
นี่ปลาเพิ่นก็เรียบร้อยแล้วเพิ่นหั่นเรียบร้อยแล้วนี่ปลา
ต้ม อันนี้ทุบเอาดีกว่ามันยังค่อยสิ
อืม เครื่องอยู่ทั้งพุ่นบัด กุกเพิ่นเตรียม มีข่าตะไคร้มีหอม เคล็ดลับความอร่อยอยู่ตรงไหนครับ
เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่ลิ้นตั่ว
บ่
แม่น
<laughs> ใส่หยังใส่หยังคือสิแซ่บ
แม่นพวกลิ้นจระเข้นี่อยู่อันนี้ไว้ใจได้เพราะว่า
อืม
พี่หนุ่มหม้ออะไรนะ
อยู่นี่
อืม
ครับ
หม้ออะไรนะ
อ๋อเอามาเลยครับอันนี้
อยู่นี่มีแต่ลิ้นจระเข้ก็เลยไว้ใจได้
อันนี้คือส้ม
ว่ามันสิแซ่บ
ความเปรี้ยว
ความเปรี้ยวอันนี้
จากสมุนไพร
สมุนไพรในสวนอเร็งญา มีอย่างไรครับพี่เดช
ใบส้มเสี้ยวใบติ้ว
โอ้ประเภทส้มนี่เนาะธรรมชาติล้วนๆ
เปรี้ยวแน่นอน
เปรี้ยวแน่นอน
ครับ
มันจะเปรี้ยวหลายใบบักขามนำลงอีกบ่ติผู้ใด
เออ
โอ้ยนี่ก็เปรี้ยวแล้วครับหลายแล้วเนี่ย ส้มเสียวกับผักติ้วนี่ เอา เมนูต้มปลาเฮามื้อนี้แซ่บแน่ๆ
มันก็น่าเดือดแถบ่ทันใจ
เอามันเตาถ่านจังสิละแม่นครับ
เห็นปะ ต้องเอาพริกขึ้นใส่
ยังไม่เดือดนี่เตาถ่าน
เคยชินกับ เคยชินกับแก๊สเนาะ
นี่ก็ส่วนประกอบที่ใส่ต้มปลามี หอมแดงกระเทียมทุบ พริกใบมะกรูดตะไคร้ข่า ผักชีต้นหอม อันนี้ ส่วนประกอบที่ใช้ในการปรุง รอให้หม้อเดือดสักก่อนครับ
เมื่อนี้ก็เป็นโรคไต
เอามาเมืองหม้อเฮาเครื่องก็ใส่ลงไปแล้ว
เดือดไปเดือดไป
กำลังสิเดือด ใจเย็นๆนิดนึงเพราะมันเป็นเตาถ่านอ่าเขาอยากให้แซ่บๆอืม
ความเปรี้ยวหน่อยนะ
ใส่เกลือก่อนแล้วค่อยชิม มันจะได้รู้ว่ามันพอดี
เอาใส่เกลือลงไป
เดือดแล้วเดือดแล้วเออเริ่มร้อนแล้ว
ว่าเริ่มเปรี้ยวหรือเปล่า
จังหวะ
มันเริ่มนี่นะลองชิม
เดี๋ยวให้เกลือละลายก่อนสิชิม ก็ไม่มีคุณค่า
เออ
เอา
กินกับบ่เสียดายเหลือกับเอาชิม
ซิมมังกรบัดซิมมังกรมันสิเปรี้ยวพอหรือยังบัดนี้ กำลังเดือด ซิมน้ำมังกรครับมันน้ำเปรี้ยวพอหรือจังสิ
พี่ว่าได้แล้วเด้
ได้แล้วบ่ ได้ก็พอแล้วสินะ
ได้ก็เอาเขาตักออกอีกบ่
เต้าเอาอีกก็ได้ตัวจังบ่
เนาะมันมัน
เอาเดือดได้บัดนี้โอ้
ได้เรื่อง
ปุดแล้วใส่ปลาบัดนี้
ใส่ปลาเลยปึ๊บ
อ่าปลาคอใหญ่
ไข่ผมด้วยนี่
ปลาไข่แม่ไข่อ่ะ
บัดนี้ ไข่มันมีอยู่ มันมีอยู่สองสองไข่
อืม
บัดนี้เขาต้องมาเป่ายิ่งฉุบกันเด้ แล้วไปสิได้กินไข่
มองแสบมันเด้
แมน
แสบคือเก่าหั่นล่ะ
ก็หลายไข่อยู่ตัวนี่สี่ไข่พุ่นน่ะ
หลายอยู่ หลายอยู่หลายอยู่ เอาเอาปลาใส่แล้วก็ รอให้มันเดือดเสียก่อนแล้วค่อยมาปรุง
โอ้ไข่ลอยล่องเลย
บรรยากาศยามแลง อยู่สวนอเร็งญาครับตะเวนทั้งปูน ใกล้สิตกดินแล้วครับโอ้สวยงาม ทำกลางป่า สวยงามมาก พูด พระอาทิตย์กำลังสิตก อันนี้เป็นทางเข้ามาทางทิศตะวันตกอเร็งญา
จากใบบักเขียบ
อ๋อมาเบิ่งต้มปลาบัดนี้ โอ้เดือดแล้วสุกแล้วนี่
สุกแล้วสุกแล้ว
ป้าน้อยบอกว่าสุกแล้วพร้อมแล้ว รสชาติเป็นไงครับรสชาติ
รสชาติแซ่บ
นี่ใส่ใบบักเขียบลงอีกครับ ใบบักเขียบซีดให้มันนัวคือผงชูรสนี่ ต้มใส่ไก่แห้งแซ่บด้วยครับนี่ผมต้มมาแล้ว
อืมนี่ น่ากินไหม
อืมหน้าตา
ยอด
แซ่บตรงไข่นี่แหละมันจะแย่งกันมองนี่ละ นี่นะไข่
เรียบร้อย
อืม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 
น่าสิพอดีแล้ว
แม่นบอก
แม่น บัดนี้ก็ยกลง
ใส่เบิดแล้วมันบ่ใส่เบิดแน่ละ
ใส่หมดแล้วน้ำปลาก็ใส่แล้ว
โอเคเลย
ใส่แต่เกลือกับน้ำปลา
เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งตอนตักใส่ถ้วยบัดนี้ อ้าวมาเบิ่งต้มปลาที่สุกแล้วบัดนี้นี่ลุงเอกกำลังตัก โอ้หน้าตาดี
กินแบบบุฟเฟ่ต์
ต้มปลาข่อใหญ่
อืม
ถึกจันของพี่ณเดชน์เพิ่นละว่าถึกจันแล้วว่าโอ้น่ะไข่โอ้ปลา
ทักก่อนเอาไข่ก่อนเว้ย
ถึกจัน อืม
เจ้า
พอละ
ใส่ผักติ้ว
ตักแต่เอาตอนใหญ่ๆผู้เดียวหลายจะเบิ่งคนแน่
อืม
ฮะ
โอ
ตักยัง้บ่เบิ่งตาผู้ใด
เออผู้หนาวเนี่ยตักเอาบักหลายนึง
กินอยู่บ้านนาอายุกินอยู่ไอ้
อย่าสุนแน่เวลาตักกับเขาวนี่อย่าสุนเบิ่งตาผู้อื่น
เออ
มันตั้งมั่น
สวนอเร็งญาได้บ่นี่
อืม เบิ่งตาผู้อื่นน่ะมันสิกินบ่แซ่บ
อ๋อ
แล้วเจ้าสิยากยามมื้อหน้า
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่
มันแซ่บอยู่น้ำน้ำนี่ละปะหน่อยป่ะ
อืม กินของตอนนี้ล่ะ ไข่ผมเด้อนี่ วาย
แต่ตักตอนได้ไข่ทอนแล้วตักตอน
เอาเอาขึ้นไปแนว
ตักไปมาบุญใส่นะกัน
อ๋อมาชิมบัดเนี่ย
เบิ่งตาเพิ่นแล้ว
แต่ละห้อย
โอ้ขึ้นไปซะข่อยสดแล้วว่าติ
แต่ละห้อย
อืม
อ่าสดสดน้ำมันก่อนครับเนี่ย
ยังยัง อืม
รสชาติ
บ่ได้ใส่ผงชูรสมันบ่ปะหน่อย
แม่
สุดยอดเลยเนี่ยขนาดบ่ได้ใส่ผง
ใส่ใบบักเขียบไงผงชูรสเจ้า
อืม
เฮ็ดกับข้าวแซ่บ
ต้มใส่ใบมะเขียบ บ่ได้ใส่ผงชูรสด้วยครับเนี่ย แซ่บ
ใส่ใบบักเขียบแทน
อืม
มันบ่ใส่ย้อน
เอาแซ่บอีหลีเด้อบ่ได้เว้าเล่น
บ่ได้เอาอันบ่ได้เอาใบบักเขียบบ่ได้เอาใบนั้นมาเนาะใบหยังก่อน
ผู้ลางคนบอก มักกิน
สุดยอดครับนี่ก็คือต้ม
ใบผงชูรสแหม
ปลาข่อใหญ่แม่ไข่
เขาบ่ได้ใส่
อยู่สวนอเร็งญามื้อนี้กินข้าวแลงมื้อนี้ครับ
เออ
มากินข้าวแลงนำกันครับทุกคน
โอ้
เอาเบิ่งเจ้าของสวนพุ่นน่ะมันกำลังตัก
<laughs> อย่าสบตาติ
<laughs> กินถ้วยไผถ้วยมันนะครับเนี่ย New Normal
อืม